รถครอบครัวสำหรับคนเน้นความประหยัดนะคะ วันนี้นะคะกับ Toyota Avanza รุ่น Minor Change นะคะสำหรับ Toyota Avanza นะคะเขาจะมีหลาย ๆ รุ่นเหมือนกันค่ะ แต่สำหรับคันนี้นะคะ ปี 2020 มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ที่เป็นกระจังหน้าตัวใหม่แล้ว กระจังหน้าจะเป็นสีเทานะคะ ซึ่งตัดกับสีขาวเลยนะคะทำให้ดูโดดเด่นมากขึ้น ไล่ลงมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Piano Black นะคะ ก็คือออกแบบมาไม่เหมือนใครเหมือนกัน เพราะมันเป็นรุ่น Minor Change ค่ะสำหรับคันนี้นะคะให้มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็ล้อแม็กเขานะคะ สไตล์ของเขาก็คือให้เข้ากับชุดของรถสีขาวนั่นเองค่ะ ภายใน Avanza เต๋าบอกเลยกว้างมากนะคะสำหรับครอบครัวนะคะ ที่ต้องการหารถที่เน้นความประหยัดนะคะ Toyota Avanza เป็นรถเล็กกระทัดรัดนะคะ ซึ่งไปกันได้ถึง 7 คนเลยทีเดียว หรือว่าใครจะไปเกินจากนั้นก็ได้ เพราะว่าเบาะเขาข้างหลังจะมี 2 แถวด้วยกันค่ะ รุ่นนี้ปี 2020 นะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษไปเช่นกันนะคะ ตัวนี้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.79 นะคะ และเต๋ายังให้ความพิเศษกับโปรโมชั่นนะคะ ช่วยผ่อน 6 เดือน ดอกเบี้ย 0% 1 ปีนะคะ และขับฟรี 90 วันค่ะ มาดูภายในนะคะสำหรับ Toyota Avanza นะคะ ภายในของเขานะคะจะออกแบบเบาะลายตุ๊กแกดำนะคะ เป็นเบาะผ้าไม่อมความร้อนด้วยค่ะ ซึ่งหลาย ๆ ครอบครัวนะคะ เน้นความเป็นเบาะผ้า เพราะว่ามันจะไม่อมความร้อน เวลาเราเปิดมามันจะเย็น แล้วก็ตัวนี้นะคะแอร์ของเขานะคะเป็นแอร์ราวอยู่ข้างหลังนะคะ นี่นั่งก็เย็นสบายเลยค่ะ ขนาดเรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เรายังได้รับความเย็นเลย ส่วนเบาะนะคะสามารถพับเก็บได้นะคะ ใครที่ต้องการดูรีวิวเพิ่มเติมเดี๋ยวเต๋าจะสาธิตให้ดูทีหลังเนาะความเป็น Avanza ของเขานะคะ ก็จะออกแบบเป็นแวนนะคะ จะไม่ใช่เป็นแฮชแบ็กนะ เต๋าบอกเลยว่าภายในกว้างแล้วก็เก็บของได้เยอะ โดยเฉพาะใครที่ไปกันแค่ 3-4 คน พับเก็บของได้แล้วก็สามารถขนของได้เยอะเลยทีเดียว ซึ่งเน้นความอเนกประสงค์เป็นที่หนึ่งเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถบ้านแท้ๆเลยเจ้าของมือเดียวนะคะ ซึ่งภายในของเขาเวลามาขายนะคะ เราจะต้องดูก่อนเลยว่าภายในเขาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งคันนี้บอกเลยว่าสภาพใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บังแดดนะคะ ที่มาพร้อมกับพลาสติกยังไม่ได้แกะนะคะ แล้วก็เบาะนะคะ เป็นเบาะที่ออกแบบมาให้เข้ากับสรีระนะคะสำหรับคนตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ ก็นั่งได้สบายเลยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ เต๋ารีวิวเอง เต๋าใช้เอง เต๋าถึงรู้ว่า Toyota Avanza นะคะ เป็นรถที่น่าใช้ มาก บางคนบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่กล้าใช้เพราะว่าเป็นรถเครื่องเล็ก แต่ตัวรถใหญ่นะคะ เต่าพิสูจน์มาแล้วค่ะ เต่าไปที่จังหวัดตราดมานะคะ ซึ่งขึ้นเขาค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวนี้สามารถวิ่งบนเขาได้เลยจ้า ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เรื่องสมรรถนะนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ห่วงเรื่องน้ำมันนะคะ เครื่อง 1,500 ซีซี สามารถเติมน้ำมัน E20 ได้ เน้นความประหยัดถ้าไปไกลๆเติม E20 ดีกว่าค่ะ ประหยัดแน่นอนค่ะสำหรับเบาะหลังนะคะ สามารถเอนนอนได้แบบนี้นะคะ สาธิตให้ดูนะคะ แล้วก็ใครที่จะไปกันหลายๆคนนะคะ แล้วก็ขึ้นก็พับแบบนี้ง่าย ๆเลยค่ะ พับเป็นสเต็ปเลย แล้วก็คนข้างหลังนะคะ เต๋าขอ ตัวไม่ใหญ่มากนะคะ จะนั่งได้สบายไม่แออัดนะคะ แต่ถ้าตัวใหญ่นั่งไป2คนก็พอ เพราะว่าการหย่อนขานะคะ อันนี้ค่อนข้างแคบนิดนึง อันนี้ก็คือจุดด้อยของรถ Toyota Avanza นะคะ เพราะว่าข้างหลังมันจะค่อนข้างแคบ แต่ถ้าเด็กๆไปก็จะนั่งได้สบายเลย แล้วเราคนตัวใหญ่ก็นั่งข้างหน้าไปเนาะ มาดูที่ตัวเครื่องกันค่ะสำหรับ Avanza เขาก็เครื่องจะเล็กๆกระทัดรัดอย่างที่เต๋าบอกเนาะบางคนก็กังวลนะคะว่าเครื่องตัวเล็กแล้วรถตัวใหญ่กำลังจะดีไหมนะคะเต๋าบอกเลยว่าตัวนี้กำลังไม่ตกแน่นอนค่ะ เวลาเราขับไปต่างจังหวัดนะคะ ก็พุ่งเหมือนกันเนาะแต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ถ้าเราขับไปแค่2คน คนขับกับคนนั่งรถอาจจะลอยหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือจุดด้อยอีกจุดหนึ่งนะคะของ Toyota Avanza แต่ถ้าเราไปหลายๆคนหรือขนของไปได้เยอะๆ บอกเลยว่ารถขับดีมากๆเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่เต่าแนะนำ1ช้อยเลือกนะคะ 1 ทางเลือกที่ราคาไม่สูงมากผ่อนเพียงแค่ 7,600 บาทเท่านั้นเองค่ะ 84 เดือน หรือใครสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมโทรหาลูกเต๋าเนาะ 0811550400 ยินดีให้บริการทุกระดับประทับใจค่ะ